สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ
ใช่แล้วครับผม
อยู่กับพี่เต๋อแล้วก็ใบเตยค่ะ และแน่นอนความยิ่งใหญ่นะคะ ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้เลย
ครับผม
ย้ำนะคะ ว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบ
ใช่แล้วครับ
ชื่นชมแล้วก็เชียร์เนี่ยได้รางวัลไปในแต่ละสาขานะคะอย่าลืมกดโหวตกันด้วย
ครับผม
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะหรือว่าผ่านทางเว็บไซต์
ครับผม
ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ตไม่ต้องมีเว็บ
ใช่แล้วครับผม
ไว เว็บ ใดๆทั้งนั้นนะคะ หรือง่ายๆ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ สามารถสแกน
นี่
คิว อาร์ Code ดูได้เลย
เปิด กล้องสแกน คิว อาร์ Code มันจะมีลิงก์นะฮะ ก็จะลิงก์เข้าไปที่
ครับ
ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต เนี่ยนะฮะ แล้วก็โหวตได้เลย สาม รางวัลนะครับ รางวัลขวัญใจมหาชน รางวัลคู่จิ้นแห่งปี และคู่จิ้น Rising Star นะครับ แต่ว่าวันนี้รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ของเราเนี่ยอยากจะเปิดโผรางวัลอื่นๆ ที่คุณผู้ชมเองเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่า เอ๊ะ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Award สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีรางวัลใหญ่รางวัลไหนอีกบ้างนะครับผม วันนี้เราจะเปิดโผรายชื่อรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีให้ดูกันครับ และนี่คือห้า
โอ้โห
รายชื่อนะครับภาพยนตร์ที่เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แห่งปีรางวัล ไนน์เอ็นเตอร์เทน Award สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่
ห้า เรื่องบอกเลยว่าขนลุกจริงๆนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้เราก็ยังมีโผมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันในสาขาอื่นๆอีกนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าจะเป็นสาขาไหนเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะคะ เพราะว่าบอกเลยนะว่าเราเห็นรายชื่อแล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ
กินกันไม่ลงเลยจริงๆเพราะฉะนั้นรอติดตามนะคะวันที่ยี่สิบสอง
หลายรางวัลเนาะ ครับ
พฤษภาคมได้รู้กันอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับผม
ส่วนตอนนี้ปรับอารมณ์นะคะ คุณผู้ชมเราไปกันที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับ
เป็นคืนที่สี่นะคะสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพของราชินีลูกทุ่งคนแรกของไทย ผู้ล่วงลับอย่างแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง เพลงไทยลูกทุ่งขับร้องปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ หลังจากเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย แปดสิบห้า ปี เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อวานนี้ครับทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยนะครับผมร่วมเป็นเจ้าภาพบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยเหล่าดาราศิลปินและแฟนเพลงที่ยังร่วมเดินทางมาไว้อาลัยต่อการจากไปของศิลปินทรงคุณค่าของวงการลูกทุ่งไทยอย่างต่อเนื่องนะครับมีแม่เม้าสุดาชื่นบานนะครับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลและขับร้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่เดินทางมาร่วมงานในฐานะกรรมการบริหารสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เผยว่าคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับที่มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมแม่เมาเล่าว่าตัวเองเนี่ยคุ้นกับพี่ผ่องศรีนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นน้องสมาชิกวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญเคยขึ้นเวทีด้วยกันบ่อยและพี่ผ่องเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่น่ารัก
ค่ะ
อัธยาศัยดีและเป็นห่วงเป็นใยรุ่นน้องด้วยครับ
ใช่ค่ะ ส่วนคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะคะ ก็เดินทางมาร่วมงานด้วยค่ะ ก็เผยว่ามีโอกาสได้เจอกับแม่ผ่องศรีล่าสุด เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ เคยเอ่ยปากสัญญาด้วยค่ะว่าจะไปเยี่ยมแม่ แต่ด้วยภารกิจและสุขภาพของแม่นะคะ ยังไม่ทันได้ไปก็ ท่านก็เสียไปก่อนนะคะ
ครับ
ก็ท่านก็ลงพื้นที่อยู่ที่แม่ฮ่องสอนค่ะ มารู้ทีหลังนะคะ หลังจากที่มีคนเนี่ยไปเยี่ยมคุณแม่ผ่องศรีว่าท่านพูดถึงตนและไทยเอกพันธ์นะคะ ชื่นชมในการทำความดีช่วยเหลือคนด้วย ก็แอบเสียใจอยู่เหมือนกันค่ะ ที่ไม่ทันได้ไปเยี่ยมแม่นะคะ แต่ก็ตั้งใจว่าต้องมากราบลาให้ได้ ตนก็สัญญานะคะ ว่าจะยึดคำสอนคำชื่นชมของแม่ผ่องศรีที่มอบให้ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุดค่ะ
นะฮะ และคนที่คิดถึงเสียงร้องของแม่ผ่องศรีเนี่ย ตัวพี่บิณฑ์เองก็บอกว่าจะคิดถึงตลอดไปนะครับผมไปฟังเสียงพี่บิณฑ์กันครับ
สัญญาคุณแม่ไว้ว่าคุณแม่เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมที่บ้านนะ บอกโอ้ยคือเสียงคุณแม่ก็รู้อยู่แล้ว คุณแม่ยินดีต้อนรับแบบมาเลยนะอะไรประมาณอย่างนี้แหละแต่เราก็งานมันก็เยอะ แต่ด้วยความที่เราก็ติดงานจนกระทั่งมาวันนี้เรารู้สึกว่าโอเค ยังไงเราก็ต้องมากราบคุณแม่สักครั้งหนึ่ง เพราะว่าคุณแม่ผ่องศรีเนี่ย เป็น <coughs> คนที่ชื่นชมเรามาก ไม่ว่าใครจะไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอเห็นว่าบิณฑ์กับเอกพันธ์เนี่ยสองคนเนี่ยคู่แฝดเนี่ยช่วยเหลือทั้งในวงการบันเทิงทั้งลูกทุ่งทั้งวงการภาพยนตร์ละครละครคุณแม่เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าพอได้ฟังเสียงคุณแม่ร้องแล้วเนี่ยมันมีความสุข ก็เลยคิดว่าเนี่ยจะเอานักร้องเก่าๆนักร้องที่มีคุณภาพเก่าๆมาร้องเพลง ก็เอาทั้งคุณแม่เอาทั้งดาราเอาเอานักร้องเก่าๆเกือบประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ คนน่ะนะปีนั้นมาร้องเพลงแล้วคุณแม่ก็ จะบอก สอนเราตลอดว่าให้รักษาความดีนี้ไว้สัญญานะครับว่าสิ่งที่คุณแม่พูดสิ่งที่คุณแม่เคยสอนผมเนี่ยผมจะทำและจะทำให้ดีนะครับคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงว่าผมทำมาเนี่ยหลายสิบปีพอคุณแม่เสียคุณแม่จะบอกแม่จะไม่เอาอะไรไปเลยทุกอย่างคือจะให้ เกี่ยวกับการกุศลทั้งหมดเลย
นี่ก็เป็นเสียงของพี่บิณฑ์นะครับผมที่พูดถึงความรักความคิดถึงต่อแม่ผ่องศรีวรนุชนะฮะเชื่อว่าเสียงของแม่ผ่องศรีเองเนี่ยผมว่าอยู่ได้ตลอดกาล
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม
นะฮะในใจของคนไทยทุกคนเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงบ้านเรานะคะเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
ครับ
แล้วก็ระลึกถึงแม่ผ่องศรีวรนุชอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับผม
ส่วนตอนนี้ปรับอารมณ์กันอีกสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่หญิงรฐาชื่อนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นขึ้นเวทีร้องเพลงมาสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับผม อืม
แต่ว่าล่าสุดค่ะบอกเลยว่าถือเป็นสงกรานต์ในรอบ แปด ปีที่กลับมารับงานร้องเพลงปกติในช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่
โอ้โห ครับ
มีคุณสามีคุณตุลเนี่ยเขาก็จะไปแบบเออเขาจะไปวิ่งมาราธอนซึ่งมาราธอนเขาจะ
อ่ะ คือผมอะ follow พี่หญิงอยู่ เขาจะไปมาราธอนกันทั่วโลกแล้วมั้ง
จะจัดในหลาย ๆ ที่ก็จะตระเวนตามกันไปนะคะ
ครับ อ่า
แต่ว่าปีนี้ในช่วงนี้เลือกที่จะอยู่ประเทศไทยก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยอ่ะรับงานซะเลยก็แล้วกัน
ครับ โอ้ ครับผมงานเนี่ยก็มีทั้งงานละครทั้งที่ตัวเองแล้วก็สามีแสดงด้วยนะครับ ลายสายรักลายเลือดนะครับแต่ทุกคนเนี่ยแทนที่จะโฟกัสที่เรื่องการแสดงของพี่หญิงใช่ไหมฮะไปโฟกัสสามีของพี่หญิงนะฮะพี่ตุลว่าโอ้โหงานดีมากนะครับมาเป็นนักแสดงในบทรับเชิญเป็นบทของตำรวจนะครับพี่หญิงบอกว่าโอ้ก็ดีใจที่มีคนชมสามีว่าหล่อซึ่งงานแสดงของพี่ตุลเนี่ยผู้จัดก็สนใจเยอะนะครับแต่ว่าพี่หญิงเขาบอกว่าอนุญาตให้เล่นได้น้อยนะเพราะว่าอยากให้โฟกัสที่งานหลักของตัวเองมากกว่า
<laughs> อ๋อ ก็ดูสิ ออกน้อยแต่ออกได้แบบว่า
แต่มานะจ๊ะ
น้อยแต่มากเพราะว่าความหล่อเขามากเหลือเกินนะคะอ่ะส่วนผลงานของพี่หญิงนะคะภาพยนตร์เรื่อง
เออ ครับ
The Tutor พี่วันมาสอนถือว่าเป็นหนังในรอบ สาม ปีนะคะ เพราะว่าอยากกลับมาเล่นหนังผี บวกกับเรื่องนี้เนี่ยพี่หญิงเขาบอกว่ามันมีแง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ ก็พร้อมที่จะมารับเล่นหนังผีแบบที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ แต่ว่ามันดันเกิดเรื่องที่ทุกคนเนี่ยก็คงสงสัยเวลาที่มีใครไปเล่นหนังผีหนังหลอนต่างๆเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่าเคยเจอเหตุการณ์หลอนๆกับตัวเองบ้างไหม
ครับ อา อุ๊ยซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเจอกันหลายคนนะหลายคนอาจจะไม่ได้เล่ากันนะฮะพี่หญิงเนี่ยเขาบอกว่าประสบการณ์หลอนที่เจอในกองถ่ายเนี่ยนะฮะแหมจริงๆอยากจะให้พี่หญิงเล่านะแต่ว่านี่เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันคือเขาก็ไม่กล้าฟันธงครับว่าเป็นวิญญาณหรือเปล่าคือมันมีฉากหนึ่งที่ถ่ายตัวเองต้องไปยืนเป็นเงาผีเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเห็นเงาผู้ชายอยู่ข้างหลังน้องนักแสดงในเรื่องขึ้นมาซะอย่างนั้นแล้วสุดท้ายพี่หญิงเขาก็เลยไปเค้นความจริงจากผู้ช่วยนะครับว่าคืนนั้นเนี่ยทีมงานเจอวิญญาณผู้ชายนุ่งโจงกระเบนสีน้ำเงินแต่ทุกคนไม่กล้าบอกพี่หญิงฮะก็เพราะว่ากลัวว่าจะทำงานไม่ได้ไงเออ
เออได้ยินแทบทุกเรื่องเลยเนาะ ค่ะ อืม เออขนลุกเลยนะคุณผู้ชมพี่หญิงพี่หญิงบอกว่าคือถ้าใช่จริงๆก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นวิญญาณเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้เลยนะคะก็เลยมีการพกพระแล้วก็ไปอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือเนี่ยให้มาช่วยปกปักคุ้มครองด้วยนะคะ
เออ ครับ
ซึ่งหลังจากที่ถ่ายทำเรื่องนี้ไปเนี่ยก็มีการไปขอขมาด้วยแจ้งว่าตัวเองเนี่ยมาถ่ายทำต้องการถ่ายทอดความเป็นตัวละครไม่ได้มีการตั้งใจมาลบหลู่นะคะซึ่งการถ่ายทำก็ผ่านผ่านพ้นไปแล้วก็ปิดกล้องไปได้ด้วยดีลองไปฟังพี่หญิงเล่ากันค่ะ
ซีนนั้นอะถ่ายกันประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วจังหวะที่ฉันเดินเข้าไปในจุด mark อะผู้กำกับเขาพูดหันมาพูดกับฉันว่า หญิงหญิงไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องผู้หญิงสองคนมาคุกเข่าอยู่ข้างๆหญิงตรงนี้ ฉันคิดใจว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย แต่สิ่งที่ฉันรู้สึกอะ ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังฉันอีกทีนึงแต่ว่ามันไม่มีไง เออ แต่ว่าฉันรู้สึกได้ แต่ฉันก็เท่านั้นแหละ ฉันก็เรียกทุกอย่างเลย องค์พระพิฆเนศองค์พระแม่ลักษมี ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ท่องว่าห้ามเข้าใกล้ในระยะ สอง เมตร คือสมเทคสุดท้าย ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันอะตาฝ้าหรืออะไร เพราะฉันต้องใส่คอนแทคเลนส์ด้วย แล้วฉันก็เห็นเว้ยว่าแบบ
เป็นเงาเหรอแม่
เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเธอ ใช่ เป็นแบบ เป็นแบบ ฉันก็คิดว่า เอ๊ะ หรือมันเป็นควัน เอ่อ smoke ที่มันอยู่รอบๆตัวน้องอะไรเงี้ย แต่โทษนะ ฉันเห็นเป็นผู้ชาย อยู่ข้างหลังน้องอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า พี่หญิงตอนบ่ายที่ที่มีคนถ่ายถ่ายฉากหนึ่งที่มุมที่พี่หญิงไปยืนอ่ะเขาเห็นผู้ชายใส่โจงกระเบน เป็นโจงกระเบนสีน้ำเงิน ยืนอยู่ตรงมุมนั้น แล้วแล้วฉันก็เลยว่า อืมกลางวันเจอแล้ว กลางคืนก็ยังจะให้กูไปยืนตรงนั้นอีก ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งก็จะให้กูไปยืนให้ได้เลย เหมือนแบบไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเพราะว่าเราในบทเราเล่นเป็นผี เราก็จะบอกว่ามันคือการแสดงนะอะไรเงี้ยเราก็จบจบแล้วถ่ายจบแล้วให้มันให้มันจบกันไปนางก็มี passion นางมี passion เราก็ไม่ได้หักห้าม เราก็รู้สึกว่าเออก็ให้ทำได้แต่ว่าก็บอกกันไปว่าห้ามเล่นเกินสิบคิว เพราะว่านางมีงานออฟฟิศของนางอยู่พูดถึงเราบ้างเพราะเราก็เล่นนะเรื่องนั้น หญิงก็เล่น
หญิงเล่นเป็น main นะคะ
ใช่ใช่ใช่อยากให้โฟกัสที่หญิงหน่อยอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็ดีใจเพราะว่านางก็มีความตั้งใจนะนางก็ไปเรียนการแสดง
นี่
แหมในอนาคตพี่หญิงก็ช่วยให้คุณตุลเนี่ยเขาแบบว่าเบรกงานธุรกิจแล้วก็มารับงานแสดงแบบอะไรจริงๆจังๆบ้างอะไรบ้าง
อา ครับผม เออ นี่ขนาดมารับบทนิดเดียวนี่ก็ไม่มี acting นะ
เออ
ไป acting class นะ ต้องไปเรียนการแสดงนะ
ใช่ใช่อ่ะอีกหน่อยก็ปูทางสู่งานคู่นะคะเพื่อแบบว่าทำกำไรอะไรอย่างนี้ให้กับชีวิตคู่บ้างอะไรบ้างอ่ะก็รอติดตามก็แล้วกันนะคะแล้วก็ support ผลงานของพี่หญิงด้วยทุ่มเทขนาดนี้ก็อย่าลืมนะคะไปติดตามภาพยนตร์ของพี่หญิงกันด้วยส่วนอีกหนึ่งคนที่เราต้องติดตามนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เขาโกอินเตอร์ไปแล้วหรือเปล่าสำหรับคุณรัศมีแขนะคะบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยทำอะไรก็กลายเป็นมีมไปหมดเลย
อา ครับ เออ <chuckles> ครับผม ครับผม โอ้โฮ นี่ คือไถฟีดไปยังไงก็ต้องเจออะ
เออ
คือล่าสุดเนี่ยไปเจอฟีดของรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเต้นอยู่กับลิซ่าลลิษาบนเวทีระดับโลก
เฮ้ย
Coachella สองพันยี่สิบห้า ที่ไหน แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ทุกคนก็บอก เฮ้ย รัศมีแขไปเป็น guest dancer เหรอไปเป็นแบบว่าเออ
เออเออ
แขกรับเชิญแบบว่านักเต้นแขกรับเชิญของลิซ่าเหรอ แต่ปรากฏว่าเราไปเจอรัศมีแขมาไปร่วมงานบวงสรวงซีรีส์เรื่อง
ค่ะ
Relove นะฮะ เริ่มใหม่หัวใจเดิม เอ่อ รู้ไหมว่ารัศมีแขบอกว่าอะไร เขาบอกว่า เฮ้ย
เออ
บนเวทีที่เห็นกับลิซ่า ไม่ใช่รัศมีแขนะคะทุกคน แต่เป็นแค่พี่แดนเซอร์หน้าละไม้คล้ายคลึงเท่านั้นค่ะ
<laughs> คือคล้ายมากคล้ายขนาดที่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพี่แขเนี่ยเขาสงสัยเลยนะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆก็มีคนส่งข้อความมาแสดงความยินดีโอ้ยดีใจด้วยนะแขอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจนสุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งมาเห็นในคลิปแล้วก็โอ้
เออ
มันเหมือนจริงๆด้วยแต่ก็เป็นความละไม้คล้ายคลึงแต่ไม่ใช่รัศมีแขนะจ๊ะนี่สรุปว่าเขาจะเหมือนกี่คน
เออ ครับ เออ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนมาหลายคนมากเลยนะจำได้ไหมเหมือนพี่ไม้พี่ลมพรบ้าง
อ่า อ่านี่นี่
อ่าเนี่ย
อันนี้ขึ้น โอ้โห นี่ขึ้นในทีในนวัด
สรุปเดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนใคร
เอ่อ พี่คนซ้ายคือพี่รัศมีแข พี่คนกลางคือพี่รัศมีแข
ไม่ใช่
แล้วพี่คนขวาก็คือพี่รัศมีแข
ซ้าย ซ้ายคือมอริสเค
อ่าคนกลางพี่ไมค์พี่ลมพร
ตรงกลางคือพี่ไมค์พี่ลมพรและขวาคือรัศมีแขคือเหมือนกันขนาดนี้เอามาจับเทียบกัน
ครับ เนี่ย แล้ว ไนน์เอ็นเตอร์เทนจับขึ้นพร้อมกันทำไมงงเนี่ย
แล้วเขาเหมือน เอาเพื่อเทียบให้รู้เลยว่าใครเป็นใครแล้วเขายังไปเหมือนกับนักเตะอาร์เซนอลคนหนึ่งด้วยนะแกเบรียล
ครับ ครับ
มากันเยส
โอ้โห นี่คือ
แฟนบอลน่าจะน่าจะรู้จักกันเออว่าเขาเหมือนขนาดไหนนะคะเออลองไปฟังพี่แขเขาเล่าดูค่ะ
น่าจะคุ้นเคยกัน โอ้โห
อ๋อไม่ใช่หนูค่ะ หยุดทักมาในอินสตาแกรมนะคะ อันนั้นไม่ใช่นะคะ มีทักแล้วเพื่อนก็คอมเมนต์มาบอกอ๋อไม่ได้ไปโคเชล่าค่ะ อยู่ประเทศไทยค่ะ ไม่ได้บินไปอเมริกาค่ะ ดีใจค่ะ เออไปอยู่ในจุดนะที่เออไม่ต้องไปก็ได้เนาะ <laughs> เออไม่ต้องบินไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ไปอยู่จุดนั้นพอดูรอบแรกก็แบบโอ๊ยอะไรคิดไปเอง พอดูไปอีกรอบก็เออเหมือนเนาะ <laughs> เออก็เหมือนก็ดีใจอะไรเงี้ยคนนึกถึง
ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราสามารถ เป็นได้อย่างนั้นไหม
อ๋อเราไปกับฝรั่งค่ะ เราไม่ได้ไปงานเลยก็ว่าได้ถ้าจะน่าจะไม่ไปงานด้วยค่ะน่าจะไปทำอย่างอื่นที่อเมริกาค่ะ <laughs> ไม่แต่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราก็เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยปกติอะไรอย่างเงี้ยเอาจริง ๆ ก็ดีใจแหละ ส่วนตัวแขกก็ดีใจที่มีคนพูดถึงนึกถึงแล้วมีมมันทำให้คนมีความสุข แล้วมีมของแขมันก็เป็นมีมที่แบบสนุกสนานเฮฮาแล้วพอคนมาแบบว่ามีความสุขกับมีมของเราแล้วก็เออถือว่าเราสร้างความสุขให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะก็ไม่ใช่รัศมีแขนะคะสำหรับใครที่อาจจะแสดงความยินดีไปล่วงหน้า
อา ครับผม อะฮะ
หรือว่าบางค่นน่ะเอามีมไปแชร์จนคนบางคนเขาเข้าใจไปแล้วจริงๆเออก็ขอแก้ข่าวนะตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช เขาเชื่อไปแล้วเออ นะครับ
แต่ก็ยังมีผลงานอื่นๆของแขที่สามารถติดตามได้นะจ๊ะ
ครับผม ใช่แล้ว โอ้ซีรีส์เขา
ไม่ต้องไม่ต้องบนเวทีโคเชล่าก็ได้
รอติดตามได้ทั้งปีอยู่แล้วนะครับผม
เออ
อะ คุณผู้ชมฮะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเองเนี่ยคอนเสิร์ตเยอะมากๆศิลปินหลายคน่นะฮะที่เป็นระดับ
ใช
world class เองเนี่ยเขามาจัดศิลปินที่นี่ บ้านเราเองนี่ก็เตรียมตัวเตรียมเงินเก็บเงินเข้ากระเป๋ากันเพื่อที่จะไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ต แต่ว่าคราวนี้ฮะมันก็มีมิจฉาชีพที่ฉวยโอกาสณจังหวะนี้แหละที่จะมาหลอกเงินคุณไปแล้วคุณก็จะไม่ได้ดูคอนเสิร์ตด้วย
อืม ใช่แล้ววันนี้เราขอมาเตือนภัยกันในรู้ทันมิตรคิดก่อนเชื่อค่ะ
โอ้ยมีเรื่องให้ปวดหัวไม่เว้นแต่ละวัน พวกมิจฉาชีพอะทำงานกันฉ่ำมาก ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีแฟนคลับ ไม่ใช่แฟนคลับแป๋วนะ แฟนคลับศิลปิน เขาก็เก็บเงินเก็บทองจะได้ไปซื้อตั๋วดูศิลปินที่ตัวเองรักเรารักใครเราก็ทุ่มทุนเรามันแม่บุญทุ่ม สุดท้ายโดนหลอก พวกมิจฉาชีพแบบมันแฝงตัวมันเนียนมาก คุณผู้ชม เราจะมาช่วยกันปราบมิจฉาชีพ อีกพวกขายตั๋วผีให้สิ้นซาก แล้วเราก็จะมาเปิดทริครู้ทันมิตรคิดก่อนเชื่อกัน
หนูเนี่ยเป็นผู้เสียหายที่อยากออกมาเตือนภัยทุกคนนะคะ เพราะว่าอ่าหนูเนี่ยก็มีศิลปินที่ชอบเนี่ยกดบัตรไม่ทันใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมาซื้อบัตรที่มันอัปราคาเพิ่มก็คือคิดว่าเขาเนี่ยก็เป็นติ่งเหมือนกันก็เลยคิดว่าเออน่าจะเชื่อถือได้แล้วพอหนูซื้อปุ๊บโอนเงินเสร็จปุ๊บเขาก็บล็อกหนูไปเลยค่ะ เงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะแล้วก็หนูก็เป็นนักศึกษาอยู่ก็เลยแบบว่า ต้องไปยืมพี่มาอีกเพราะว่าเราก็อยาก support ศิลปินที่เราชอบอยากไปดูอยากไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็ไม่อยากให้ใครโดนแบบหนูแล้วก็ไม่มีใครสมควรโดนเรื่องแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้แหละที่แป๋วจะเตือนเตือนแล้วก็จะเตือนอีกซื้อตั๋วจากคนที่บอกเราว่าเนี่ยถูกนะมันสะดวกนะงั้นงี้แต่สุดท้ายเราต้องโดนหลอกอ่ะนี่คือภัยใกล้ตัวหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะและเพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเชื่อแป๋วค่ะเราต้องซื้อบัตรจากช่องทางที่ได้รับการรับรองจากผู้จัดงานเท่านั้นนะแล้วเราอย่าไปโอนเงินให้คนที่เราไม่รู้จักอันนี้ท่องให้ขึ้นใจเลยแล้วถ้าเราจะต้องซื้อบัตรต่อจากคนอื่นเราต้องนัดเจอกันเราจะได้มาตรวจว่าเนี่ยมันบัตรจริงหรือเปล่าและข้อสำคัญไปสอบถามข้อมูลจากคนขายไว้ก่อนด้วยนะและอีกทางหนึ่งนะให้เราใช้บริการแอปพลิเคชันที่เขามีระบบการพักเงินไว้ก่อนโอนให้คนอื่นนะเพื่อความปลอดภัยของเราเองนี่แหละ การซื้อตั๋วนอกระบบนะทุกคนอาจจะดูสะดวกอาจจะดูประหยัดแต่ผลที่ตามมามันไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงเลยเราเลือกความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าคือถ้าเราสงสัยว่าตั๋วที่ซื้อมานะมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าเราจะต้องติดต่อผู้จัดงานทันทีเลยนะเราจะได้ตรวจสอบและที่สำคัญทุกคนอย่ารีบตัดสินใจโอนเงินโดยไม่ตรวจสอบให้แน่ใจ
มันมีตัวแทนจำหน่ายที่ชัดเจนอยู่แล้ว โดยเฉพาะคอนเสิร์ตดังๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่ไปซื้อผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันมาตรฐาน อันนั้นเนี่ยอยากให้ไปซื้อแบบนั้นนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย ตั๋วจำนวนจำกัดหมดในเวลารวดเร็ว ก็จะมีมิจฉาชีพสวมรอยเข้ามาขายในในลักษณะ บัตรอะไรนะเหมือนกับตุนไว้แล้วก็มาขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูที่มาที่ไป ดูคนที่มาขายเช็ค account เช็คเพจนะครับดูความโปร่งใสดูว่าเปิดเพจตั้งมานานหรือยังหรือบัญชีที่มาขายเนี่ยตั้งมานานหรือยังไม่ใช่ว่าเพิ่งเปิดบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ได้สามวันแล้วเอามาโพสต์ขายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรไปซื้อนะครับเพราะอาจจะถูกหลอกได้ สมมุติว่าตกตกลงใจจะซื้อก็เอาหมายเลขบัญชีธนาคาร หรือข้อมูลของเขาหมายเลขโทรศัพท์หรืออะไรแล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคนขายเนี่ยเอามาตรวจสอบใน Search Engine ก่อน ฉ้อโกงประชาชนนะครับตามประมวลกฎหมายอาญาจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับแล้วก็ถ้ากระทำผ่านสื่อสังคมออนไลน์หรือเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ อนุหนึ่ง จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน เช่นกันโพสต์กี่ครั้งก็หนึ่งกรัม
เงินทองเป็นของมีค่าอย่าเป็นป๋าโอนไวก่อนจะโอนอ่ะดูให้ดีคิดให้ดีพวกเราจะต้องรู้ทันมิจคิดก่อนเชื่อ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
วันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ